ลูกศิษย์เนี่ยวันเผาหลวงพ่อเนี่ยนะฮะเผลอๆเนี่ยไปเอามือเนี่ยเอาเอาปากเนี่ยกัดนิ้วไว้
อ่า ครับฮะ อ๋อ
แล้วเพื่อจะเอาไปใส่ใส่หลอดอะเอาไปบูชาแขวนคอ
อ๋อ อ่าอ่า ครับครับแต่
ฮะ ปรากฏว่าอยู่อยู่ด้วยเนี่ยไม่ได้
ฮะ ครับครับ
เพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะก็พยายามที่จะติดต่อเพื่อเอามาคืนวัด
ฮะฮะ ครับ
นะฮะปรากฏว่าก็ต้องมาคืนที่วัดนะ
<laughs> ต้องเอามาคืนดิ
เอามาคืนที่วัดทุกวันนี้เนี่ยนิ้วเนี่ยนะฮะ
ครับ ยังอยู่
ยังอยู่แล้วก็ไม่เน่าไม่เปื่อยนะแห้งท่านไปดูได้อยู่ที่วัดตอนนี้
ครับ อ่า เป็นรูปนิ้วมือเลยพูดง่ายๆ
รูปนิ้วมือเลยนะฮะรูปนิ้วมือเลยไปที่วัดอ่าวัดหน้าต่างนอก
อืมอืมครับครับ ครับฮะ ก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์พูดง่ายๆ
ครับฮะ
เรื่องแบบนี้ไม่เชื่อไม่ได้
ผมเคยไปถ่ายภาพนะไม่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 ได้พูดเวอร์เกินไปนะฮะ
นะครับ ครับครับ
ถ่ายแล้วมีเหมือนลำแสง พุ่งออกมาจากนิ้วมือนะฮะเป็นลำแสงก็คือก็ถ้าเราคิดว่าเป็นเป็นเรื่องของแฟลชก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะแต่ว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องของการที่มีลำแสงพุ่งออกมาจากนิ้วเนี่ยนะ
อืม ครับ ครับครับครับ ครับ ครับครับ ของ ปาฏิหาริย์
ก็ปาฏิหาริย์เหมือนกันนะ
อ่าก็ก็เป็นได้เหมือนกัน
นะฮะจะเห็นเห็นแรงแห่งพุทธคุณเพราะ
ก็อยู่ที่คนคิด
อ่าเพราะเราก็ต้องขอเวลานั้นเราก็ขอบอกว่าเพราะเราต้องถ่ายใกล้ไง
มันยังไง ครับ ครับ ครับครับใช่
ถ่ายใกล้เพื่อจะได้เห็นนิ้วมือท่านชัดๆพอถ่ายใกล้เสร็จเนี่ยแสงสะท้อนออกมา
อ่าอ่า ครับ
โอ้นะฮะก็ถ้าใครอยากจะไปสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ลองไปดูที่วัด
อ๋อครับครับครับ จะ แวะไปดูได้
นะฮะ
ไม่ยากไปเดี๋ยวนี้ไม่ยากแล้วถนนถึงวัดเดินการเดินทางสะดวก
ครับ ฮะ ครับ
นะครับนะฮะฮะ
นะฮะก็นี่แหละฮะก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็มาเล่าให้ฟัง
เป็น ครับนะฮะ
มาที่ปฏิทินงานประกวดพระพี่โกวิทมีอะไรกันบ้าง
ครับเนี่ยเอากันสองสามงานก่อนอย่างเช่นวันนี้เขามีงานประกวดพระกันที่
ครับ
โคราช
ครับ
ชั้นเจ็ดห้างสรรพสินค้าพลังพลาซ่า
ครับ
นะครับนะก็มีชมรมพระเครื่องเมืองโคราชนะครับร่วมกับท่านเจ้าของผู้จัดการของห้าง คลังพลาซ่านี่แหละ
ครับ
นะครับแล้วก็มีคุณกุ๋ยโคราช
ครับ
นะร่วมกันดำเนินงานนะครับนะฮะ และอีกงานหนึ่งสิบเก้ากุมภา
ครับ
นะครับก็อยากจะแนะนำให้ท่านไปนะนครสวรรค์ใกล้แค่นี้เอง
ครับ
ขับรถสักสองชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว
ครับ
นะฮะที่สนามกีฬาสี่ร้อยที่นั่ง
พี่พี่กวิทมีโบโบชัวมาด้วย
อ่าอันนี้เป็นใบโปรชัวอ่าใบโปรชัว
เดี๋ยวมาดูใบโบชัวหน่อย
อ่าแนะนำกันหน่อย
ใบโบชัวนี่ของงานของนี่แหละฮะ
ครับก็ฮะ
งานนี้ที่พูดถึงเนี่ยแหละฮะ โบชัวก็ก็ก็ทำดีสวยงาม
นะ ครับงานนครสวรรค์นะครับเนี่ยก็จัดโดยมูลนิธิการศึกษาเทศบาลนครสวรรค์ร่วมกับชมรมพระเครื่องนครสวรรค์
นครสวรรค์ นี่ฮะ นี่โบชัวของเขา ครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมที่เกริ่นๆไว้ว่าเกี่ยวกับเรื่องของใบโปรชัวเนี่ย
ครับ
ที่เราจะพูดถึงคือว่างานไหนของแต่ละงานในใบโปรชัวจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคุณไปงานนี้ยกตัวอย่างเช่นคุณไปงานที่สนามกีฬาสี่ร้อยที่นั่งวันที่สิบเก้าเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ
คุณก็ต้องไปหาใบโปรชัวลักษณะนี้
ครับ
ไม่ใช่เอาใบโปรชัวงานอื่นๆเก่าๆที่เขาทำเสร็จแล้วจะเอามาส่งมันไม่ได้รายการ
คือเขาอาจเขาอาจจะไม่บรรจุพระที่คุณมีอยู่ไว้ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยฮะจะมาดูรายละเอียดหน่อยเดี๋ยวนี้ให้กล้องเข้ามาดูนิดคือเขาบรรจุไว้
ใช่ ใช่ ครับครับ ฮะ ฮะว่ารายการแต่รายการเป็นยังไงนะครับผม
นะฮะว่ามีรายการอะไรบ้างเนี่ยถ้าท่านไปเอางานที่อื่นมาเขาอาจไม่บรรจุรายการนี้ไว้ก็
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็จะ
หรือหรืออาจจะบรรจุไว้แต่รายการอาจจะไม่ตรงกันแต่ละโต๊ะอาจจะผิดกันอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันจะมันจะรับกันไม่ได้มันจะส่งไม่ได้
ครับ
มันอย่างนั้นเพราะอันนี้เขาแต่ละโต๊ะเขาจะบอกไว้เลยว่าพระโต๊ะเนี้ยรายการที่นี้อยู่โต๊ะนี้นะ
ครับ
อ่าแต่ถ้า งานอื่นอาจจะอยู่ที่โต๊ะอื่นมันอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะสับสนเคยมีเคยผู้ที่ไม่รู้เอางานอื่นมาส่ง
ใช่ ฮะ ครับ
ก็โอ้โหหากันยกใหญ่เลย
อ่าอย่างเนี้ยอย่างงานนี้เขาลงเขาลงไว้ว่าพระพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ
อ่า ครับ อ่า
ปัตตานีโต๊ะสิบ
ครับเนี่ยนะ
อย่างเงี้ยก็มีรุ่นอะไรบ้าง
ใช่นั่นแหละ
รุ่นมีมงคลแปดสิบอะไรเงี้ยนะเหรียญหลวงปู่ทวดอะไรพวกนี้
ครับ ครับนั่นแหละฮะ
เนี่ยแหละฮะเขาก็ลงไว้ในนี้
ฮะนะมัน
นะก็ท่านก็เอาไปดูท่านต้องเอาเนี้ยไปดูก่อนนะผมว่านะ
เป็นต้องเป็นงานงานไปคุณวิชา
ใช่ฮะเป็นงานงานไป
เราหนึ่งเราต้องรู้จักพระตรงนี้ก่อนพระของเราเนี่ยอย่างเช่นพระ
นะฮะ ใช่ฮะ
สมเด็จวัดระฆังยกตัวอย่าง
ครับ
เราก็ไปดูว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีอยู่รายการไหนโต๊ะไหน
ครับ
นะนั่นนะฮะ
ฮะ
หรือถ้าคุณไม่รู้พระ
ครับ
นะคุณก็ต้องไปศึกษาก่อนว่าพระของคุณได้ชื่อพระอะไร
ครับ
อันนี้สำคัญถึงจะไปไปประกวดพระได้
ครับ
ถ้าไม่รู้อะไรเนี่ยไปลอยๆเนี่ยลำบากมากในวันงานแล้วจะวุ่นที่วุ่นคืออะไรคุณไปถามใครเขาไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่าในวันงานเนี่ยการไปถามเนี่ยเขาถือว่าคุณมาศึกษา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะส่งพระเข้าประกวดคุณต้องไปซื้อบัตรมาก่อนสามร้อยพูดง่ายๆแล้วเดี๋ยวกรรมการเขาจะดูให้
ครับ ฮะ ครับ
ว่าเป็นพระอะไรรุ่นไหนเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น
ครับ ฮะ
นะครับนะฮะอันนี้อันนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบ
แล้วอาจจะมีคนถามพี่โกวิทว่าเอ๊ะหน้าปกเนี่ยหลวงพ่ออะไร
ครับ ครับ
นี่หลวงพ่อเดชนะฮะวัดสังฆมงคลจังหวัดนครสวรรค์นี่หลวงพ่อเดช
อ่าหลวงพ่อเดชหลวงพ่อเดช ใช่ใช่ ครับครับเป็นพระเกจิซึ่งกำลังมาแรง
ฮะฮะ
ยุคปัจจุบันนี้
ฮะ
นะครับนะฮะ
ฮะเพราะบางคนเห็นแวบๆนี่อาจจะเอ๊ะหลวงพ่ออะไรสงสัยนี่หลวงพ่อเดช
นครสวรรค์ไม่ใช่ว่า อย่าคิดว่าเป็นหลวงพ่อเดิมไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะหลวงพ่อเดชฮะ
อ่า
นะ
นครสวรรค์มีดังๆใช่หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันอะไรต่างๆนี่เยอะแยะนะครับนะ
โอ้ ฮะ นครสวรรค์นี่ดังเยอะฮะดังเยอะ
ครับครับครับนั่นนะฮะ
ครับก็นี่ฮะปฏิกิริยาก็มีที่อะไรสนามกีฬาสี่ร้อยที่นั่ง
นะครับแล้ว อ่าสี่ร้อยที่นั่งสี่พันที่นั่งสี่พันที่นั่งอ่านั่นนะครับ
สี่พันที่นั่งสี่พันที่นั่งสี่ร้อยที่นั่งคงนั่งกันไม่หมด
นั่ง <laughs> นั่นแหละแล้วก็เขามีอ่าอะไรมีอะไรต่ออะไรดีนะครับกลางคืนเขาก็จะมีการอ่าประมูลพระกันมีพิธีเลี้ยงต้อนรับกรรมการเหมือนเดิม
เออ ครับ ครับ
นะครับนะฮะ
แต่แต่นครสวรรค์เขาก็ต้อนรับดีนะ
ต้อนรับดีทุกงานนะฮะทุกครั้งที่มีการจัดงาน
ครับครับ ครับ
นะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเคยเขากำหนดจัดเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ครับน้ำท่วม
คุณวิชาแต่บังเอิญน้ำมันท่วม
น้ำท่วม
นะนะน้ำมันท่วมแต่จริงๆถ้าทราบมา ทราบมาเนี่ยไม่น่าจะท่วมไม่น่าจะเข้าได้
อ่าฮะ
แต่บังเอิญมีเหตุ
มีเหตุ
นะผมถามคนที่นครสวรรค์วันนั้นเจอกันซึ่งสนิทกันมากอ่ะแกชื่อเฮียกวงปากน้ำโพ
อืม อ่าฮะ
ชื่อจริงๆแกดวงพิทักษ์พรวัชรินเนี่ย
อ่า
พรพิทักษ์ดวงวัชริน
ฮะ
บอกว่าถามไม่จริงอะเฮีย
อืม
น้ำทำไมถึงท่วมนครสวรรค์ปกติมันไม่เคยท่วม
อ่าฮะ
แกบอกว่าไม่ท่วมได้ยังไงแล้วมันเล่นกันสักสามสิบล้าน
โอ้
<laughs> เขาว่าอย่างนี้นะเอออย่างเงี้ยโอ้โห
อ่าฮะโอ้
แล้วแล้วทำยังไงเรามันเอาเรือมาชนเลยบอกงั้น <laughs> เออแม่เรื่องของการพนันนี่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับนะฮะอ่านะฮะ
เออ โอ้ เนี่ย โอ้ อ่าฮะ อ่าก็หลายอย่างฮะ ก็เนี่ยเดี๋ยวมีการพนันกันอีกแล้วเนี่ย
ครับ นะฮะ
เขาบอกว่าเดิมพันกันจะมีปฏิวัติไหมไม่มีเนี่ย
เดิมพันอีกแล้วใช่ไหมโอ้โหคนที่ต้องเดิมพันเป็นพันล้านอ่ะ
เดี๋ยวก็ยุ่งกันอีกนะ
<laughs> เอาสิบห้ามีนาคมเนี่ยอันนี้ก็แน่นอนนะครับที่ฮอลล์เก้าเมืองทองธานี
อ่าฮะ ครับ ฮะ ครับ
นะครับนะอันนี้ก็นัดกันเข้ามาแล้ว
ฮะ
นะครับทางท่านนายกสมาคมพยัคฆ์คำพันธ์
ครับ
นะครับบอกว่าจะต้องจัดแน่นอนเลยนะที่ฮอลล์เก้าเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วก็ขณะนี้ลงตัวเรียบร้อยแล้วในเรื่องของพระประมูล
ฮะ
ได้ทราบข่าวมาว่าหลายชิ้นนะครับแล้วก็จะนำเอามาทำเป็นใบโบชัวเพื่อที่จะให้คนนอกเนี่ยได้เห็นได้รู้ว่าพระองค์เนี้ยผ่าน
ฮะ ครับ
การเซอร์มาแล้วสมาคมรับรองไม่ต้องกลัว
อืม
นะครับถ้าใครประมูลไปได้เนี่ยพูดง่ายว่าแท้ตลอดชีวิต
เห็นว่างานนี้
แท้ไปยันลูกยันหลาน
งานนี้เข้มเลยเห็นว่าประชุมกรรมการกันแหมถี่ยิบเลยนะ
อ้าวแน่ แน่นอนถูกต้องนะครับนะจะทำให้งานใหญ่อีกงานหนึ่ง
อ่าก็เป็นก็เป็นงานใหญ่ฮะก็ของธรรมดาที่จะต้อง
นะนะครับเนี่ยอันนี้ก็
เคี่ยวเข้มหน่อย
ครับอันนี้ก็
นะ
เป็นเรื่องของงานประกวดพระเดือนมีนา
ครับ
มีนาอีกงานนี้ก็ได้นะครับวัดไร่ขิง
อ่าฮะ ครับสิบแปดมีนา
นะ วัดไร่ขิงสิบแปดมีนานี่
เจ้าคุณแย้ม
ครับเห็นว่าจะแถลงข่าวในเดือนนี้แต่จะวันไหนนั้นผมยัง เขาเรียกจะลงวันไม่ได้
ครับ
ทีแรกมีข่าวมาวันที่ยี่สิบสาม
ครับ
ยี่สิบสาม
จะแถลง
กุมภาจะแถลงข่าวผมก็แย้งไป
ครับ
ว่ายี่สิบสามเนี่ยมันน่าจะช้าเกินไปเพราะว่าสาเหตุที่ช้าเกินไปเพราะว่าหนังสือพระเครื่องเราเนี่ยถ้ายี่สิบสามเนี่ยจะลงได้เฉพาะข่าวของ
โอ้
รายวัน
ครับ
แต่ถ้าพระเครื่องเนี่ยมันจะออกประมาณต้นเดือนต้นเดือนต้นเดือนนึกออกไหม
พอยี่สิบสามนี่ปิดปิดต้นฉบับแล้ว
ยี่สิบสามปีต้นฉบับแล้วเพราะเดือนนี้กุมภาเดือนนี้มีแค่ยี่สิบเก้าวัน
ครับอืม
อ่ามันอย่างนั้นนะครับคุณก็เลยบอกว่าให้เลื่อนมาสักนิดนึง
อ่าฮะ ครับ
มาสักประมาณสักวันที่สิบแปด สิบเก้าหรือสิบหก สิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้มีข่าวไปลงหนังสือพระเครื่องกันได้
อ่า ก็ยังไม่มีเสียงตอบรับ
ก็ยังไม่มีเสียงตอบมา
จากหมายเลขที่ท่านเรียก
ใช่ใช่
<laughs> ก็ไม่เป็นไรฮะ
นะฮะ ครับนะครับก็ก็ว่ากันไป
ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็นเป็นงานนะฮะก็ประกวดพระ
นะ ครับ ครับครับนะฮะ
นะฮะ มาดูที่การแข่งขันเพชรยอดมงกุฎที่ตกค้างพี่กวิท
ครับครับครับก็ต้องมาเรียนให้ทราบหน่อยเพราะเราเคยประชาสัมพันธ์กันไปแล้ว
ครับฮะพระธรรมภาวนาวิ
เรียนของท่านเจ้าคุณธงชัย
พระธรรมภาวนาวิกรมนะฮะได้แถลงข่าวการเลื่อนการแข่งขันเพชรยอดมงกุฎนะฮะก็วิชาภาษาอังกฤษเพชรยอดมงกุฎครั้งที่หก
นะครับ ครับ เนี่ยก็จะเนี่ยวันนี้นะเนี่ยวันนี้ก็มีมีวันนี้มีการแข่งขัน
นะก็วันนี้ฮะ นะที่โรงเรียน นะ ฤทธิยะ
วันอะไรครับผม
วนาลัยนะก็ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพและทุนการศึกษาพระราชวิจิตรปฏิภาณ
ครับนะฮะ
ส่วนวิชาภาษาญี่ปุ่นนะภาษาญี่ปุ่นเพชรยอดมงกุฎครั้งที่หก
ครับ ครับ ครับ
วันที่สี่มีนา
ครับเนี่ยฮะ
นะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ศาลยา
ครับสารยาเลยนะฮะครับฮะ
นครปฐม รางวัลก็ถ้วยพระเทพแล้วก็รางวัลทุนการศึกษาพระธรรมภาวนาวิกรม
ครับ ครับนะฮะ
วิชาพระพุทธศาสนาเพชรยอดมงกุฎครั้งที่แปด
ครับ
นะแข่งขันวันที่สิบถึงสิบเอ็ดมีนาคม
ค่ะ
โรงเรียนเทพศิรินทร์นะก็รางวัลนะทุนของสมเด็จพระธีรยานมุนี
ครับ พระกิริยา ครับครับ
แล้วก็ประวัติศาสตร์เพชรยอดมงกุฎ
ครับ
นะที่โรงเรียนสตรีวิทยาถ้วยนะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรางวัลทุนการศึกษาพระธรรมภาวนาวิกรม
ครับ ครับวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกกุมภาเนี่ยปลายเดือนนี้
ครับ
นะครับนะฮะ
นะท่านคุณธงชัยเนี่ยพิจารณาให้ดำเนินการจัดการแข่งขันวิชาใหม่เพิ่มด้วยนะฮะเป็นวิชาประติมากรรมเพชรยอดมงกุฎ
ครับ ครับนะฮะ
ครั้งที่หนึ่งนะในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากรุงเทพ
ครับ ครับ
นะก็มีการส่งชิ้นงานกันแล้วนะฮะ
กับส่งกันไปแล้วนะครับนะเรียบร้อยแล้ว
นะก็ดูงานต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ติดตามกันหน่อยแล้วกัน
นะครับ ครับฮะ อันนี้เป็นกำหนดวันกำหนดวันสอบมาแจ้งให้ทราบกันเพราะว่าบางท่านนี่มีลูกมีหลานที่จะเข้าสอบก็จะได้รู้ตัวก่อนนะครับ
ครับ ครับ ก็อยากจะให้ท่านสนับสนุนนะ
ครับ
นะก็ให้ลูกหลานได้ได้ร่วมแข่งขันนะโครงการเพชรยอดมงกุฎโครงการดีๆอย่างนี้
ครับ ครับฮะ
นะฮะเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อพักสักครู่ครับ